เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ฟังดูนะครับ มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เฮ้ย เสียงเอาเรื่องว่ะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่ผม Mond CEO อีกเช่นเคยนี่ครับผมนะ เออ ก็คือเมื่อกี้นะครับ ตอนแรกผมว่าผมจะทำคลิปแบบว่าเปลี่ยนกรองให้ดูนะ แต่ว่าพอผมถอดกรองออกมาปรากฏว่ามันยังใหม่อยู่เลยนะครับ เนี่ย ผมเพิ่งทำการถอดออกมาเมื่อกี้ นี่เครื่องมือนะครับ เนี่ยดู มันยังแบบถอดมาใช่ไหม เนี่ย แล้วดูไส้ด้านในนะครับ เนี่ย มันยังใหม่ๆอยู่เลยเว้ย เออ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้แบบฟังเสียงดูนะ เสียงแบบตอนไม่มีกลองอ่ะ เออ อยากฟังดูปะล่ะ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ฟังดูนะครับ มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลองสตาร์ทดูนะครับ เฮ้ย เสียงเอาเรื่องว่ะ ถอดกรองเลยไหมครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้ออกก่อนนะ เพราะว่ามันสั่นนะครับ เดี๋ยวขอออกก่อนแป๊บหนึ่งมันสั่น ผมว่าเสียงมันดีนะ แล้วก็แบบถอดไส้กรองออกแล้วก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิมอ่ะ เออ เฮ้ยเจ๋งๆ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าขี้นกขี้ไก่มันจะเยอะก็ตาม วางไว้ตรงนี้ก่อน ลองฟังเสียงอีกรอบนะ เดี๋ยวให้ฟังชัดๆอีกรอบหนึ่งนะฮะ ฟัง ตอนนี้ยังมีเสียงอยู่เลยนะ ได้ยินไหม มันแบบ เป็นเสียงหัวฉีดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย เฟี้ยวดีนะ เดี๋ยวลองฟังใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวให้เจาะตรงนี้ เสียงได้เลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ แบบไม่ ไม่ใช่ใครชอบคลิปนี้สิ เออ อันนี้ตอนนี้เริ่ม เริ่มแบบพูดกลับกันแล้วนะ ถ้าใครชอบเสียงแบบนี้ก็คอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดไลค์ไว้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบว่าขี่ป่วนหมู่บ้านอะไรเงี้ย เออ เอาอีกรอบ เอาอีกรอบ ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับรอบหมู่บ้านสักรอบหนึ่งนะครับเออก็เดี๋ยวตัดไปดูกันตอนที่ผมขับรถเลยนะครับเออ <coughs> โอเคครับรอบนี้ผมขอเทสใหม่นะครับ ก็ผมจะลอง แบบว่า ถอดแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม แบบถอดฝามันออกเลยอ่ะอืม แต่ผมจะขับแค่ใกล้ๆพอนะครับอืมเพราะว่าผมกลัวแบบฝุ่นมันเข้าเยอะแล้วแบบรถมันจะพังอะไรเงี้ย เดี๋ยวเสียตังค์นะครับก็เดี๋ยวจะลองขับแค่ ไปกลับแถวๆหน้าหมู่บ้านแค่นี้พอนะหรือไม่ก็ไปลองอยู่สนามบอลนะครับ ลองดูกันเลยนะ สังเกตว่าพอจะพอแบบว่าพอจะ พอถอดฝาออกปุ๊บมันจะดังกว่าเดิมนะครับลองฟังดูนะเดี๋ยวให้ฟัง เห็นไหมมันดังกว่าเดิมเลยเดี๋ยวจะลองขี่ดูนะครับ โอเค ก็ไปกันเลยเอาในหมู่บ้านดีกว่านะครับ ไปด้านหน้า หูเสียงแม่งโคตรได้อะ ก็เดี๋ยวผมจะลองถือต่ำๆนะครับ เสียงดี ลองขี่ไปขี่มาแถวนี้ดู น่าน่าจะเจอแล้วนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเข้าบ้านก่อน นะ สรุปก็คือเสียงเพราะดีนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังอีกสักนิดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผม Mond CEO ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดี เจ เอส อาร์ ดอท คอม.